ไม่เหลือเลยเหรอ โอ้โอ้ โอ้
ยังอยู่ครับเฮ้ย
หวัดดีจ้า
สวัสดีครับ
ดูเธอสิ เธอนี่ตัวเล็กน่ารักจริงๆรู้ไหม
มีแววหล่อแต่เด็ก ทำไงต้องขึ้น
โอ้โอ้
โอ้ย
ให้ฉันช่วยไหม
ผมทำเองได้ให้ช่วยเดี๋ยวไม่แมนต้องแมนต้องแมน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 ลื่นครับ
ลูกดูเหมือนนักสู้เลย ฉันจะเรียกลูกว่า ริกกี้
ชื่อนี้โอ
โชคดีนะนักผจญภัยตัวน้อยของฉัน โอ้ โอ้แต่ไม่มีใครน่ารักตลอดไม่มีทางโดยเฉพาะพ่อบ้านของฉัน โอ้ เรที่รักได้เวลาแล้ว
โอ้ ว่าไงนะ
ถ้าคุณเอาหัวออกจากทรายบ้างก็คง
โอ้เดี๋ยว
โอ้
ขอเอาหัวออกจากทรายก่อนแป๊บโอ้โห้
โอ
หาวเป็นดาวเป็นเดือนเลยคุณพูดว่าไงนะที่รักเมื่อกี้
เออพวกเขาฟักกันแล้วไปกันเกือบหมดแล้ว
ทำไมคุณไม่บอกตั้งแต่แรกปล่อยผมนอนคุดคู้อยู่ใต้ทรายอยู่ได้ปะโถ เลยอดสนุกเลย
ฉันน่ะผิดตลอดเลย
แก่ง่ายตายช้าด้วย ขอให้ไปถึงชายทะเลก่อนห้าโมงเย็น
ให้ฉันช่วยนะเอล่าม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 าเออเออขึ้นมา เป็นไง
สวัสดี
เธอเหมือนกับแม่เธอเปียบเลยนะ
แล้วคุณเป็นใคร
ฉันเป็นตาของเธอไง
แล้วหนูต้องทำยังไงอะ
เดินลงทะเลไปเดี๋ยวยายเธอช่วยเอง
อ๋อ น่าสนุกจัง
อืม เชลลี่ที่รัก อีกนิดเดียวก็เสร็จแล้ว
โอเคเดี๋ยวฉันมาทุกคนพร้อมกันไหม ถ้างั้นลุยกันเลยโอ้โห
เหยียบให้สุดตีนเต่าเลย เร็วได้ใจจริง ว้าว
โอ้เราเหลือเท่าไหร่แซมมี่
เกือบเสร็จแล้ว
โอ้แซมมี่ระวังข้างหลังหน่อย
ระวังนกกันนวล
โอ้ยกำลังจะเข้าปากเชียว
เร็วเข้าเด็กๆมานี่เร็ว
นวลเสียการทรงตัว
นี่อย่ามายุ่งกับเรานะ
ใช่ไม้ทีกัดปีกขาดเลย
เสียใจด้วยนะแต่ทำไงได้ล่ะนวลต้องกินต้องอยู่และต้องกินเต่าเด็กด้วยเต่าแก่กระดองแข็งฟันจะหัก
ช่วยด้วย
ใช่
แต่รอบนี้ห้ามกินนะ
แกต้องการอะไรไปซะไปไกล
ก็ต้องการเต่าเด็กๆกันดิก็บอกแล้วเต่าแก่ๆหนังเหนียวเคี้ยวไม่เข้า
ๆเฮ้ยเฮ้ย
เคี้ยวไปก็ฟันหัก
มากันแล้วชุดใหญ่ด้วย
อาหารโปรดของฉัน
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับพวกเขานะไป
ฉันจองตัวที่หอสาหร่ายทะเลนะ
เหมือนกินซูชิเลยใช่ไหมฉันก็ต้องจัดการพวกผู้เฒ่าเต่านี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ก่อน
เอาอย่างนั้นเหรอ
นี่นะ
ถ้าจับได้ไปจะตบไปหัวหลุดเลย
นี่นี่ตบก่อนเลย
ถอยไปนี่นะนี่นี่นี่เฮ้ย
เฮ้ยไป นี่หมายพลาด
ช้าเป็นเต่าเลยนะเนี่ย
อ้าวเออเฮ้ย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 
เป็นไงหนักกระดองหรือไง
เฮ้ยนี่นะ
ถ้าจับได้แกต้องเสียใจ
แต่ยังจับไม่ได้ก็เลยดีใจ
หืม
นวลดีใจได้ตบเต่า
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย โอ้ย
เออ
หนีเร็ว
เฮ้ย